สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมา แบ่งปันนะครับข้อมูลในการ เตรียมรับมือ การเลี้ยงแหนแดงในช่วงฤดูฝนนะครับ ปัญหาหลักๆนะครับที่เราเจอในช่วงหน้าฝนนะครับก็ถ้าฝนตกหนักมากๆนะครับ ผมก็จะทำให้น้ำเต็มบ่อ แหนแดงเราก็จะทะลักล้นออกมานะครับ ผม ออกมาจากบ่อนะครับ ทางฟาร์มเรานะครับก็ได้เตรียม รับมือนะครับ โดยการใช้ตัว ข้องอเก้าสิบองศานะครับ ติดใส่บ่อแหนแดงนะครับผม อันนี้เราติด ท่อน้ำระบายออกนะครับ ออยู่ที่ประมาณสิบห้าเซนติเมตรนะครับ ถ้าฝนตกหนักนะครับ น้ำนะครับเข้าไปในบ่อเราใช่ไหมครับ ถ้าเกิน ระดับน้ำสิบห้าเซนติเมตรนะครับเขาก็จะระบายออกมา อ่าตรง ข้องอเก้าสิบองศาตัวนี้นะครับ เราก็จะ ติดตั้งนะครับผม ข้อรถสามเหลี่ยมนะครับผม เราก็ติดตั้งมุ้งสีฟ้าแล้วก็ หาสายรัดเคเบิลพายนะครับ เราก็ป้องกันแหนแดงของเรานะครับ อ่าระบายออกมา ทางช่องนี้นะครับผมป้องกันไม่ให้เขาเล็ดลอดออกมานะครับ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกหนักมากๆเลยนะครับผมเนาะ ถ้าน้ำมัน มันเยอะนะครับเขาก็จะระบายออก ตรงนี้นะครับผม ตอนที่เรา วางบ่อนะครับก็แนะนำให้ปรับพื้นให้สม่ำเสมอนะครับ นะครับ ผมได้ทำการติดตั้งนะครับท่อน้ำล้น ทุกบ่อเลยนะครับ เพราะว่าช่วงแรกๆนะครับที่เรา ทำบ่อเลี้ยงเนื้อแดงนะครับเรา ยังไม่ได้ใส่ท่อน้ำล้นนะครับ เราก็เจอปัญหาเต็มบ่อแล้วก็ล้น ออกมานะครับ ก็ แบ่งปันนะครับ เผื่อเป็นแนวทางให้กับพี่ๆที่กำลังสนใจนะครับเพาะเลี้ยงแหนแดงไมโครฟิลล่านะครับ เผื่อเป็นแนวทางในการนำไปประยุกต์ใช้ในแบบสไตล์ของตัวเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับหรือว่าพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาพันธุ์แหนแดงไมโครฟิลล่านะครับก็ ทางเราก็จำหน่ายนะครับกิโล ละแปดสิบบาทนะครับหากสนใจก็ เอส ไอ ดี ไลน์ นะครับมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ สี่ ศูนย์ หก สี่ นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ